สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ คำขู่ของทรัมป์กับกลุ่ม บริกส์ นะครับดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลหรือไม่นะเพราะอินเดียก็ยังคงหันหน้านะครับเข้าหา บริกส์ นะครับแล้วก็บราซิลนะครับก็ยังคงเหนียวแน่นนะครับอยู่กันกับกลุ่ม บริกส์ ขณะที่นะครับรัสเซียและจีนเนี่ยไม่พูดมากนะครับ นิ่งและเดินหน้าต่อไปอย่างเดียวท่ามกลางคำขู่ของทรัมป์นะครับต่อกลุ่ม บริกส์ และที่สำคัญนะครับนะยังไม่กล้าทำอะไรแรงๆนะกับ แกนกลางนะอย่างรัสเซียและจีนอีกด้วยนะฮะ จึงกลายเป็นเสือกระดาษไปทันทีนะครับขณะที่นะเป็นเสือโหยเนี่ยนะกับชาติเล็กชาติน้อยนะอย่างดุร้ายนะครับ วันนี้เรามาดูท่าทีนะของผู้นำกลุ่ม บริกส์ กันนะครับนะว่าเขามีข่าวอะไรกันบ้างนะ ข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าข้อความใหญ่ของปูตินนะครับสู่ทรัมป์ล่วงหน้านะครับก่อนการประชุมสุดยอด เอส ซี โอ ในจีนนะครับโดยที่ปูตินและสีเนี่ยสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับที่ จะผลักดันกลุ่ม บริกส์ นะครับต่อต้านอิทธิพลทางการเงินที่นำโดยสหรัฐ และปูตินนะครับได้ตำหนิอย่างแรงนะครับต่อการใช้ของการเงินเนี่ยเป็นเครื่องมือนะของการล่าอาณานิคมยุคใหม่ โดยทางตะวันตก ซึ่งปูตินโมดีและสีนะครับแบ่งปันเวทีท่ามกลางภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัมป์นะครับต่อการส่งออกของอินเดีย ข่าวรายงานว่านะครับรัสเซียและจีนเนี่ยผลักดัน บริกส์ นะครับที่จะนะปฏิรูประบบการเงินโลกนะท่ามกลางการโจมตีภาษีของสหรัฐ โดยทางประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับได้พูดกับซินหัวล่วงหน้านะครับก่อนการเยือนระดับระดับรัฐนะครับสู่จีนในสัปดาห์นี้ ซึ่งวลาดิเมียร์ปูตินนะครับได้กล่าวว่ามอสโกและปักกิ่งสนับสนุน นะครับเพียงแค่ระเบียบโลกหลายขั้ว โดยปูตินนะครับได้กล่าวอ้างถึงนะครับบรรดาความสัมพันธ์ต่างๆร่วมกันกับจีนนะครับอยู่ว่าอยู่ที่ระดับสูงเป็นประวัติการณ์ การค้าแบบทวิภาคีนะครับได้กระโดดขึ้นนะครับถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์นะครับนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามการบอกนะครับของประธานาธิบดีปูตินนะครับแก่ซินหัว และประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้ตั้งข้อสังเกตว่านะครับข้อตกลงต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นในขณะนี้เนี่ยกำลังบรรลุผลสำเร็จนะครับในเงินสกุลของรูเบิลแล้วก็หยวน เขายังได้วิงบอลแล้วก็ ยกย่องชมเชยนะครับถึงวัฒนธรรมจีนรัสเซียแล้วก็ความเชื่อมโยงนะครับระหว่างประชาชนกับประชาชนอีกด้วยนะ ตามคำกล่าวของวลาดิเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีของรัสเซียเนี่ยนะจากแหล่งข่าวซินหัวนะครับว่า พวกเรานะครับยืนสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันในการเสริมสร้างความเข้มแข็งความสามารถของ บริกส์ ที่จะจัดการความท้าทายโลกที่กำลังถูกแรงกดดัน แบ่งปันมุมมองที่คล้ายคลึงกันนะต่อความมั่นคงในภูมิภาคและก็ในระดับโลก และใช้การยืนร่วมกันนะครับต่อต้านการคว่ำบาตรที่เป็นการเลือกปฏิบัติ ซึ่งขัดขวางนะครับการพัฒนาทางเศรษฐกิจสังคมของบรรดาสมาชิกของ บริกส์ และโลกนะครับในระดับใหญ่ รัสเซียและจีนนะครับได้ให้คำมั่นสัญญานะที่จะสร้างนะครับระเบียบ การเงินโลกใหม่ นะที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานนะครับของการเปิดกว้างและก็ความเท่าเทียมกันนะครับอย่างแท้จริง ทำการจัดหาการเข้าถึงแบบเท่าเทียมแล้วก็ไม่เป็นการเลือกปฏิบัตินะสู่เครื่องมือของพวกเขาสำหรับทุกประเทศ และ ทำการสะท้อนนะครับนะการยืนอย่างแท้จริงของบรรดารัฐสมาชิกในเศรษฐกิจโลก มันเป็นความสำคัญและจำเป็นนะครับที่จะยุติการใช้ของ การเงินนะครับเป็นเครื่องมือนะของลัทธิล่าอาณานิคมยุคใหม่ ซึ่งนะขัดแย้งกับผลประโยชน์ส่วนใหญ่ของโลก ในทาง ตรงกันข้ามนะครับนะพวกเราแสวงหานะความก้าวหน้า สำหรับผลประโยชน์ของมนุษยชาติทั้งมวลนะครับ และจุดสำคัญต่างๆนะของการให้สัมภาษณ์ของปูตินนะครับจากแหล่งข่าวซินหัวนะครับก็คือ การค้ารัสเซียจีนนะครับสูงขึ้นนะถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์นะนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้อตกลงต่างๆนะครับกำลังเคลื่อนย้ายนะสู่เงินสกุลรูเบิลและหยวน ก๊าซนะครับ หนึ่งแสนล้านนะครับลูกบาศก์เมตรเนี่ยได้ถูกจัดส่งให้จีนแล้ว โครงการต่างๆนะครับนะของเทคโนโลยีระดับสูงแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานกำลังขยายตัว นักศึกษานะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน คนเนี่ยนะครับอยู่ในการแลกเปลี่ยนแบบทวิภาคี ต่อต้านคัดค้านนะครับการใช้การเงินเป็นเครื่องมือการล่าอาณานิคมยุคใหม่ ประณามนะครับการเชิดชูนาซีนะครับในสงครามโลกครั้งที่สอง สีจิ้นผิงนะครับเป็นผู้นำที่แท้จริงด้วยวิสัยทัศน์โลก โดยปูตินนะครับนะจะเยือนจีนเนี่ยนะตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับถึง สาม กันยายนนะสำหรับการประชุมสุดยอด เอส ซี โอ ที่ตามหลังจากเหตุการณ์นะครับวันแห่งชัยชนะ ซึ่งเขาจะจัดการพูดคุยนะร่วมกันกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และก็นายกรัฐมนตรีนาเรนทราโมดีของอินเดีย โดยสิ่งนี้นะครับมาท่ามกลางภาษีครั้งประวัติการณ์ของทรัมป์นะครับต่อชาติต่างๆที่กำลังทำการค้าขายกับทางรัสเซีย ซึ่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้ขึ้นภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะต่อการส่งออกของอินเดีย เนื่องจากการจัดซื้อน้ำมันนะครับของทางรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้นะครับ ก็เรียกว่าฟังกันชัดๆนะฟังกันเต็มๆนะสำหรับผู้นำของรัสเซียท่านนี้นะครับปูตินนะ นั่นคือการเดินหน้านะสร้างระบบการเงินใหม่นะต่อต้านอิทธิพลดอลลาร์นะครับต่อต้านการใช้เงิน เป็นลัทธิล่าอาณานิคมยุคใหม่ส่งเสริมความเท่าเทียมและการเปิดกว้าง ไม่เลือกปฏิบัตินะครับแล้วก็ส่งเสริมโลกหลายขั้วต่อไปนะครับนี่เป็นการยืนยันนะของปูติน ท่ามกลางการข่มขู่ของทรัมป์นะครับต่อกลุ่ม บริกส์ นะที่เป็นการส่งสัญญาณนะที่ชัดเจนของปูตินนะครับก่อนเข้าร่วมนะประชุมสุดยอด เอส ซี โอ กับสีจิ้นผิงแล้วก็นาเรนทราโมดีนะฮะ หลังการเข้าร่วมพิธีเดินขบวนพาเหรดนะของทางทหารของจีนในวันแห่งชัยชนะ สาม กันยายนเนี่ยนะครับ เราก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีนะอะไรออกมาหรือไม่นะครับหลังการประชุม เอส ซี โอ กันนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นข่าวที่มานำเสนอกันว่าในขณะที่ทรัมป์ขู่บริกส์ นะแต่ว่าแกนนำบริกส์อย่างรัสเซียและจีนเนี่ยนิ่งเงียบไม่โต้ตอบ แต่พูดยืนยันหลักการว่าจะเดินหน้าภารกิจของตัวเองต่อไปนะครับ ไม่ยอมอ่อนข้อให้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ